เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรในภาพนี้ไหมครับ ภาพนี้เป็นภาพของเรือไททานิกที่กำลังจมลงสู่ท้องทะเล จากภาพเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าไฟบนเรือมันไม่เคยดับเลยจนวินาทีสุดท้ายที่เรือนั้นได้หายลงไปใต้พื้นผิวมหาสมุทร ข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้นำมาจากสารคดีจากช่อง Absolute History บน YouTube และสารคดีเรื่องนี้ก็สร้างมาจากคำให้การของผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือไททานิกล่มครับ ในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเรือโดยสารสุดหรูของอังกฤษ ชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งจนจมลงสู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยมันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งบนเรือครับที่อุทิศชีวิตตัวเองเพื่อคนอื่นจนสามารถช่วยชีวิตคนนับร้อยเอาไว้ได้ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่อง ผมจะเล่ารายละเอียดของเหตุการณ์นี้แบบสรุปสั้นๆให้ฟังก่อน เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็เผื่อใครที่ยังไม่ทราบข้อมูลของเหตุการณ์นี้นะครับ เหตุการณ์เรือไททานิกล่มนับว่าเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่โลกจะไม่มีวันลืมครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1912 หรือเมื่อประมาณ100กว่าปีที่แล้ว ในวันที่ 10 เมษายน คศ 1912 เรือไททานิกออกเดินทางเป็นครั้งแรกจากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตัน ประเทศอังกฤษ เพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองแชร์บู ประเทศฝรั่งเศส จากนั้นก็ไปควีนส์ทาวน์ ประเทศไอร์แลนด์ และมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่น่าเศร้าที่เรือนั้นจมลงหลังเดินทางออกจากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตันได้เพียงไม่กี่วัน ผู้โดยสารบนเรือในตอนนั้นมีทั้งหมด 2,240 คน และมีเพียงประมาณ 700 คนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นมาได้ เวลาผ่านไปกว่า100 ปี ปัจจุบันในปี 2022 พวกเขาเหล่านั้นก็ได้เสียชีวิตจากโรคชรา ผู้รอดชีวิตที่เสียชีวิตลงเป็นคนสุดท้ายก็คือมิลวินาดีน ที่ในตอนนั้นเนี่ยเธอเป็นผู้โดยสารที่อายุน้อยที่สุดบนเรือไททานิก ตอนนั้นเธอยังเป็นทารกที่มีอายุได้เพียง 2 เดือน เธอเสียชีวิตในปี 2009 ในวัย 97 ปี เป็นที่ทราบกันดีครับว่าเรือไททานิกนับว่าเป็นเรือโดยสารที่หรูหราที่สุด และมีขนาดใหญ่ที่สุดจาก White Star Line ในเวลานั้น ผู้คนทั่วทุกมุมโลกต่างเฝ้ารอคอยที่จะร่วมแสดงความยินดีกับการเดินทางของเรือไททานิกที่นับว่าเป็นวิวัฒนาการของเรือสำราญที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์นั้นได้สร้างสรรค์ขึ้นมา และนับว่าเป็นสัญญาณแรกแห่งยุคสมัยของการเดินเรือทะเลครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องราวในอีกมุมหนึ่งของกลุ่มคนที่ทำงานอยู่ใต้ท้องเรือ เพื่อรักษาพลังงานของเรือเอาไว้ จนวินาทีสุดท้าย และสามารถช่วยชีวิตผู้โดยสารนับร้อยคนจากภัยพิบัติทางทะเลในครั้งนั้นไว้ได้ เรือไททานิกเป็นเรือที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไอน้ำจากความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้ของถ่านหิน ในปริมาณ 800 ตันต่อวัน ที่ถูกควบคุมโดยเหล่าคนงานที่ทำงานอยู่ใต้ท้องเรือ ในเวลา 5:40 น.ของวันที่ 14 เมษายน ปี 1912 ทางเจ้าหน้าที่ในห้องเครื่องยนต์ได้รับคำสั่งให้หยุดการทำงานของเครื่องยนต์อย่างเต็มระบบ ทันทีที่พวกเขาสังเกตเห็นว่ามีภูเขาน้ำแข็งลูกใหญ่อยู่ข้างหน้า เพื่อลดความเร็วของเรือลงและหันหัวเรือไปในวิถีที่ปลอดภัย แต่นั้นก็สายเกินไปแล้ว 30 วินาทีหลังจากนั้น เรือไททานิกก็ได้ชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งลูกนั้น แรงปะทะได้ทำให้กราบหัวเรือได้รับความเสียหายจนไม่สามารถต้านทานแรงดันน้ำเอาไว้ได้ น้ำมวลมหาศาลจึงทะลักเข้าสู่ห้องเครื่องส่วนหน้าทันที เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในเตาเผาที่ 6 เป็นคนกลุ่มแรกที่ได้เห็นว่าน้ำทะเลนั้นได้ทะลักเข้ามาในตัวเรือแล้ว จากนั้นหนึ่งในระบบความปลอดภัยของเรือไททานิกก็ทำงาน ประตูนิรภัยกั้นน้ำก็ได้ปิดลง เพื่อตัดขาดตัวเรือจากห้องที่ได้รับความเสียหาย สิ่งต่อไปที่เหล่าวิศวกรต้องทำก็คือ รักษาเตาเผาที่เหลืออยู่เอาไว้ให้ได้นานที่สุด จากการประเมินความเสียหายของโทมัสแอนดรูผู้ออกแบบเรือแล้ว เขามั่นใจว่าเรือไททานิกนั้นต้องล่มแน่ๆ พวกเขาอาจจะยื้อเวลาได้ประมาณ 1 ชั่วโมง หรืออย่างมากก็ 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่หัวหน้าวิศวกรโจเซฟเบล มั่นใจว่าเขาและทีมของเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาเรือไททานิกเอาไว้ให้ได้ เวลาผ่านไปน้ำมวลมหาศาลที่ทะลักเข้ามากำลังดึงเรือไททานิกให้จมลงใต้ผิวน้ำอย่างช้าๆ และในเวลานั้นเองที่เบลยอมรับชะตากรรมแล้วว่าเรือไททานิกไม่มีทางรอดแน่ สิ่งที่เขาและลูกทีมของเขาพอจะทำได้ในสถานการณ์แบบนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรือนั้นจมลงช้าที่สุด นั่นก็คือการรักษาพลังงานของเรือลำนี้เอาไว้ แต่การทำเช่นนี้เขาไม่สามารถทำได้ด้วยตัวของเขาเพียงคนเดียว เบลได้เสนอทางเลือกให้กับลูกทีมของเขาที่ทำงานอยู่ในห้องเครื่อง ทางที่ 1 คือให้พวกเขานั้นขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าเรือและเอาชีวิตรอด หรือทางที่ 2 อยู่ในห้องเครื่องต่อกับเขาอีกสักนิด เพื่อคอยเติมเชื้อเพลิง ให้เรือไททานิกนั้นลอยอยู่ได้นานที่สุด เท่าที่พวกเขาจะทำได้ และแน่นอนครับว่านั่นไม่ใช่การบังคับ มันคือการถามหาอาสาสมัคร แล้วก็มีคนงานจำนวนหนึ่งครับ ที่อาสาอยู่ที่นั่นกับเขา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้อยู่แก่ใจ ว่าถ้าพวกเขายังอยู่ข้างล่างนี้ต่อไป เขาอาจจะต้องตาย พวกเขาคอยเติมเชื้อเพลิง ใส่เตาเผาที่ยังใช้การได้อยู่ เพื่อให้เรือไททานิกนั้นยังได้รับพลังงานที่จำเป็น และนั่นทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือจำนวนมากสามารถทยอยออกจากเรือได้อย่างเป็นระบบระเบียบ จากคำให้การของผู้รอดชีวิต พวกเขาบอกว่าเขาเห็นไฟบนเรือไททานิกนั้นติดอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย ก่อนที่เรือนั้นจะจมหายวับลงไปใต้พื้นผิวมหาสมุทร ในท้ายที่สุดแล้วไม่มีหลักฐานใดปรากฏเป็นที่ประจักษ์ว่า วิศวกรเหล่านั้นสามารถพาตัวเองขึ้นมาบนชั้นดาดฟ้าเรือได้ทันเวลาหรือไม่ หากว่ากันไปตามหลักความเป็นจริงแล้ว มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่พวกเขาจะสามารถขึ้นจากส่วนที่อยู่ลึกที่สุดของเรือ มายังชั้นที่อยู่บนสุดได้ แต่อย่างไรก็ตาม วีรกรรมความกล้าหาญของพวกเขาในครั้งนั้นทำให้เรือไททานิกลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้นานถึง 1 ชั่วโมงกับอีก 30 นาที ซึ่งมันเกินกว่าที่คาดการเอาไว้มากๆ และสามารถช่วยชีวิตผู้คนเอาไว้ได้หลายร้อยคน รายชื่อผู้กล้าเหล่านั้นที่ผมสามารถหาได้มีดังนี้ครับ คนที่ 1 หัวหน้าวิศวกรโจเซฟเบล คนที่ 2 ผู้ช่วยวิศวกรโจนาธานเชฟเฟิร์ด คนที่ 3 ผู้ช่วยวิศวกรเฮอร์เบิร์ต กิฟฟอร์ด ฮาร์วี คนที่ 4 ช่างไฟฟ้าอัลเฟรด เพียรี มิดเดิลตัน คนที่ 5 ช่างไฟฟ้าอัลเบิร์ต จอร์จ เออร์วิน คนที่ 6 ผู้ช่วยช่างไฟฟ้าวิลเลียม เคลลี่ และเหล่าผู้กล้าคนอื่นๆ ที่สละชีวิตตัวเองทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย หลังจากที่ฟังแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างครับสำหรับผมแล้ว ผมเชื่อว่าน่าจะยังมีฮีโร่ประจำเรือไททานิกคนอื่นๆ อีกหลายคนที่อุทิศตนทำหน้าที่เพื่อผู้อื่นจนวินาทีสุดท้ายอีกมากมาย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง MysMania ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเรื่องอื่นๆมาเล่าให้ฟังอีกเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ